สังคมผู้สูงอายุการจากไปมีภาระในการจัดงานค่อนข้างมาก คุณรู้ไหม รัฐช่วยแบ่งเบาเราได้อยู่ที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือรายละ สามพัน บาทค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้จากไปนะคะ จะต้องเป็นคนไทยอายุเกิน หกสิบ ปี และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็ยื่นให้หน่วยงานท้องถิ่นออกใบรับรองให้ได้ค่ะ และต้องยื่นภายใน หก เดือน หลังจากที่ออกใบมรณะนะคะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สามพัน บาทค่ะ เป็นไงบ้างคะกับเกร็ดความรู้สังคมผู้สูงวัย ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ ฝากกดติดตามช่องบ้านผู้สูงอายุขอนแก่นสุขสันต์ของเราไว้ด้วยนะคะ